เรื่องเล่าขานตำนานหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติ แห่งวัดพระญาติการาม พระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดแห่งกรุงเก่า ในวงการพระเครื่องและวัตถุมงคลของประเทศไทย หากเอ่ยถึง เหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีมูลค่าเช่าหา สูงที่สุด ชื่อของหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติแห่งวัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ย่อมปรากฏขึ้นเป็นอันดับแรกเสมอ เหรียญรุ่นแรกพิมพ์นิยมของท่านนั้น มีราคาสูงถึงหลักล้านบาท ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญของพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หรือแม้แต่ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งมีประวัติอภินิหารมากมาย แต่เหรียญของท่านก็ยังมีราคาสูงไม่เท่า เหรียญของหลวงพ่อกลั่น กิตติศัพท์นี้สะท้อนให้เห็นถึงบารมีและความศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ยอมรับสูงสุดของท่าน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือกรุงเก่านั้น เป็นศูนย์รวมของพระอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมอันแก่กล้า มาตั้งแต่อดีต โดยมีสำนักตักศิลาสำคัญสองแห่งที่สืบทอดสรรพวิชามาแต่โบราณกาล คือสำนักวัดตูม และสำนักวัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งเป็นรากฐานแห่งความขลังที่ส่งต่อมายังพระอาจารย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เรื่องราวของหลวงพ่อกลั่นก็เริ่มต้นขึ้นณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ก่อนที่ท่านจะก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ชีวิตของท่านนั้นโลดโผนและผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมให้ท่านกลายเป็นพระเถระผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว และมีบารมีแก่กล้าในเวลาต่อมา ปฐมชีวิตจากพี่ใหญ่ผู้เก่งกาจสู่เส้นทางธรรม ก่อนที่ชื่อเสียงในฐานะพระเกจิจะขจรกระจายไปทั่วสารทิศ หลวงพ่อกลั่นเป็นที่รู้จักในนามของชายหนุ่มผู้มีฝีมือด้านการต่อสู้เป็นเลิศ ประวัติในช่วงเยาว์วัยของท่านนั้น มีความน่าสนใจดังนี้ ชาติกำเนิด ท่านเกิดที่บ้านอรัญญิก ปัจจุบันขึ้นกับอำเภอท่าเรือ บิดาชื่ออิน มารดานั้นชื่อชั้น ท่านเป็นบุตรคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหมดสี่คน ครอบครัวมีอาชีพทำนา ลักษณะนิสัยท่านเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด มีรูปร่างหน้าตาคมคาย ผิวขาวสะอาด และที่สำคัญคือมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ไม่ยอมให้ใครมารังแก การศึกษาท่านได้เข้าศึกษาเล่าเรียนที่วัด ประดู่ทรงธรรมกับพระอาจารย์ม่วง ผู้มีวิชาความรู้และสมาธิแก่กล้า ความสามารถพิเศษ ท่านมีความชื่นชอบและเชี่ยวชาญในวิชากระบี่กระบอง และมวยไทยเป็นอย่างยิ่ง ด้วยชั้นเชิงการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ประกอบกับความเด็ดเดี่ยว ทำให้ชื่อเสียงของท่านดังกระฉ่อนไปไกลจนได้รับการขนานนามว่าพี่ใหญ่เป็นที่ย่ำเกรงของนักเลงในยุคนั้น แม้แต่รุ่นใหญ่ยังต้องหลีกทางให้ชีวิตของพี่ใหญ่แห่งบ้านอรัญญิกนั้นผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชนท่านได้เรียนรู้วิชาอาคมเพื่อป้องกันตัวทั้งวิชาคงกระพันชาตรีและวิชาปลาไหลเผือกที่ทำให้ศัตรูจับตัวไม่ได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปท่านกลับเริ่มเบื่อหน่ายในชีวิตทางโลกที่หาแก่นสารมิได้ท่านตระหนักถึงสัจธรรมที่ว่าไม่มีใครที่จะชนะไปได้ทุกครั้งวันนี้ท่านอาจจะล้มคนอื่นได้แต่วันหน้าก็อาจจะมีคนรุ่นใหม่มาล้มท่านได้เช่นกันเมื่อเห็นความไม่จีรังของชัยชนะ และความวุ่นวายของชีวิตฆราวาสท่านจึงตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางธรรมเพื่อแสวงหาความสงบสุขที่แท้จริงการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์การศึกษาและการปกครองวัดพระญาติการามหลวงพ่อกลั่นได้อุปสมบทณวัดประดู่ทรงธรรมโดยมีพระอุปัชฌาย์ม่วงเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งพระอาจารย์ม่วงนี้เองที่เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งในด้านพระธรรมวินัยและศัพท์วิชามนต์อาถรรพ์ต่างๆให้แก่ท่านด้วยความที่ท่านเป็นผู้มีสมาธิ จิตที่แก่กล้าเป็นทุนเดิมทำให้ท่านศึกษาเล่าเรียนได้อย่างแตกฉานต่อมาพระอาจารย์ม่วง ได้เห็นถึงคุณสมบัติและความรับผิดชอบของหลวงพ่อกลั่นจึงได้มอบหมายให้ท่านไปเป็นเจ้าอาวาส และดูแลวัดพระญาติการามซึ่งในขณะนั้นเป็นวัดที่กำลังขาดผู้นำในการบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะที่เก่าแก่ทรุดโทรมจากบทบาทเจ้าอาวาสวัดเล็กๆริมคลองแห่งนี้เองที่ชื่อเสียงบารมี และเรื่องราวอภินิหารอันน่ามหัศจรรย์ของท่านได้เริ่มปรากฏและแผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศจนเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนจากทั่วประเทศอภินิหารและบารมีเรื่องเล่าขานอันน่าอัศจรรย์กิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกลั่นนั้นมีมากมายเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันซึ่งรวบรวมเป็นหมวดหมู่ได้ดังนี้การทดสอบพลังจิตระดับประเทศในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ได้มีการจัดประชุม พระอาจารย์จากทั่วประเทศณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมเพื่อทดสอบวิทยาคมและพลังจิตโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเขวัดบวรนิเวศเป็นประธานฝ่ายสงฆ์การทดสอบที่โด่งดังที่สุดคือการใช้พลังจิตบังคับกบไสไม้ ให้วิ่งไปและกลับบนท่อนไม้โดยไม่ตกซึ่งพระอาจารย์ส่วนใหญ่สามารถทำให้กบวิ่งไปได้ แต่ไม่สามารถทำให้วิ่งกลับได้ ผลปรากฏว่ามีพระอาจารย์เพียงสิบรูปเท่านั้นที่ทำได้สำเร็จ และหลวงพ่อกลั่นคือหนึ่งในสิบพระอาจารย์ผู้มีจิต อันแก่กล้าที่สุดในแผ่นดินสยามณขณะนั้น เคียงข้างพระเถระผู้ยิ่งใหญ่รูปอื่นๆ อาทิ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ซึ่งการได้รับการยอมรับในระดับนี้ เป็นการยืนยันได้ถึงระดับภูมิธรรมและพลังจิตของท่านได้เป็นอย่างดี เมตตาธรรมต่อสรรพสัตว์ หลวงพ่อกลั่นเป็นพระเถระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมต่อสรรพสัตว์อย่างแท้จริง ซึ่งปรากฏเป็นเรื่องเล่าอันน่าประทับใจสองเรื่องคือ ฝูงกาที่วัดพระญาติ ทุกเช้าที่หลวงพ่อออกบิณฑบาตทางเรือ จะมีฝูงอีกาจำนวนมากบินมาเกาะ ที่หัวเรือ จนกลายเป็นสีดำสนิท และเมื่อกลับถึงวัดก็จะมีอีกาอีกฝูงหนึ่งมารอรับท่านเสมอ ความผูกพันนี้ เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างหลวงพ่อกับฝูงสัตว์โดยแท้ ดังมีเรื่องเล่าว่า เคยมีพระรูปหนึ่งลองปลอมตัวโดยนำผ้าของหลวงพ่อมาห่มแล้วเดินขึ้นจากเรือ แต่ฝูงสัตว์กลับนิ่งเฉยไม่สนใจ แสดงให้เห็นว่าพวกมันจดจำท่านได้จากกระแสแห่งความเมตตาจิต ไม่ใช่เพียงจดจำจากจีวรที่ท่านครองอยู่ ครั้งหนึ่ง เมื่ออีกาทะเลาะแย่งอาหารกัน ท่านเพียงแค่เอ่ยปากพูดด้วยเสียงเบาๆ ฝูงอีกา ก็พลันหยุดทะเลาะกันทันที ปราบปลาปักกระเป้า ในคลองข้างวัดมีปลาปักกระเป้าชุกชุม และมักจะกัดลูกศิษย์ที่วัดที่ลงอาบน้ำอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่งหลวงพ่อจึงให้เด็กล่อปลาปักกระเป้าให้มากัด แล้วท่านก็นำปลาตัวนั้นมาใส่ในถังน้ำ จากนั้นเพียงแค่เอามือจุ่มลงไปในครู่หนึ่ง แล้วจึงปล่อยปลากลับคืนสู่คลอง ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครถูกปลาปักกระเป้ากัดอีกเลย อิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติ เดินข้ามแม่น้ำสะโตง ครั้งหนึ่งท่านได้นำคณะลูกศิษย์ธุดงค์ไปยังประเทศพม่า เมื่อเดินทางมาถึงแม่น้ำสะโตงที่กว้างใหญ่และหาเรือข้ามฟากไม่ได้ ท่านได้สั่งให้พระลูกศิษย์ทุกคนเดินตามท่านไปเป็นแถวเดียว เมื่อถึงฝั่งปรากฏว่าจีวรของพระทุกรูปไม่มีใครเปียกน้ำเลยแม้แต่น้อย ฝนตกไล่หลังในคราวที่ท่านเดินทางไปรับกิจนิมนต์ ปรากฏว่าฝนตั้งเค้าจะตกหนัก ท่านจึงให้พระรูปอื่นเดินทางล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตัวท่าน เดินทางตามไปทีหลัง สิ่งมหัศจรรย์คือฝนได้ตกไล่หลังท่านมาตลอดทาง แต่ร่างกายและจีวรของท่านกลับไม่เปียกฝนเลย การเผชิญหน้าและการแสดงธรรมลองดีด้วยปืนยาว มีนักเลงต่างถิ่นมาขอทดสอบวิชาของท่านด้วยปืนยาว หลวงพ่อจึงโยนผ้าชิ้นหนึ่งให้ยิง นักเลงคนนั้นเหนี่ยวไกเท่าไหร่ ปืนก็ยิงไม่ออก มีเพียงเสียงสับไกดังแชะแชะแชะ แต่เมื่อลองหันกระบอกปืนยิงขึ้นฟ้า ปืนกลับลั่น เสียงดังสนั่น เมื่อลองยิงผ้าอีกครั้งก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดิม จนนักเลงคนนั้นต้องยอมก้มกราบด้วยแรงแห่งความศรัทธา ญาณทิพย์และอำนาจจิต ผู้ใหญ่ทองดี ผาสุกโอด ผู้ที่เคยไปกราบท่านถึงห้าครั้ง ได้ยืนยันว่าหลวงพ่อ มีสมาธิแก่กล้ามาก สามารถล่วงรู้ความคิดของคนได้เพียงแค่มองหน้า และหลวงพ่ออั้น ศิษย์เอกของท่านยังเคยเล่าถึงเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ว่า ขณะที่ตนกำลังนั่งกรรมฐานในโบสถ์ หลวงพ่ออั้นได้เห็นหลวงพ่อกัน เดินออกจากกุฏิมาปรากฏกายนั่งอยู่เบื้องหน้า เพื่อคอยชี้แนะและสั่งสอนกรรมฐาน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว กายเนื้อของหลวงพ่อกันยังคงสนทนาธรรมอยู่กับญาติโยมบนกุฏิ เป็นการแสดงถึงอำนาจจิตที่สามารถแบ่งภาคไปโปรดศิษย์ได้ ด้วยบารมีธรรมและอภินิหารอันน่าเป็นที่ประจักษ์นี้เอง ทำให้ไม่เพียงแต่ชื่อเสียงของท่านจะโด่งดังไปทั่ว แต่ยังส่งผลให้วัตถุมงคลที่ท่านได้สร้างและปลุกเสก กลายเป็นที่ต้องการและแสวงหาอย่างสูงสุดอีกด้วย วัตถุมงคลล้ำค่า เหรียญยอดนิยมแห่งสยามประเทศ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกัน โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนของท่าน ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเหรียญพระเกจิอาจารย์ของเมืองไทย มีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน โดยเฉพาะทางด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับเหรียญรุ่นแรกที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นั้น นอกจากพิมพ์ขอเบ็ดอันลือลั่นแล้ว ยังมีการปั๊มเหรียญเพิ่มอีกสองพิมพ์ในอีกไม่กี่ปีต่อมา โดยใช้แม่พิมพ์ด้านหน้าตัวเดิมคือพิมพ์เสี้ยนตองและพิมพ์หลังเรียบ ซึ่งหลวงพ่อกันท่านยังมีชีวิตอยู่ เหรียญรุ่นแรก พศ สองสี่หกเก้า เหรียญทรงเสมาราคาแพงที่สุด สร้างในโอกาสปฏิสังขรณ์โบสถ์ ด้านหลังเป็นยันนะเทาะสมาธิ และหัวใจยอดศิลป์พุทธสังมิ พิมพ์ขอเบ็ด มีเส้นเกินลักษณะคล้ายเบ็ดตกปลา ตรงขมวดยันด้านหลัง เหรียญกลม พศ สองสี่เจ็ดแปด เหรียญทรงกลมมีอักขระขอม คาถาพระเจ้า สิบหก พระองค์ รอบขอบเหรียญด้านหน้า มีหลายบล็อกเช่น ณกลม ณลี สังเกตตัวณใต้ฐานรูปหลวงพ่อ และบล็อกตาช่าง เหรียญยันตะก้อ พศ สองสี่แปดสาม รูปทรงคล้ายอาม ด้านหน้ามีคาถาคงกระพันชาตรี มะผุด ผัดผิด อิติปัดปิด ส่วนด้านหลังเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ และแก้วสามประการ มะอาอุ ด้านหลังยันมีเส้นล้อมสามชั้น เป็นเอกลักษณ์สำคัญ เป็นที่น่าสังเกตว่า หลวงพ่อกันท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดังนั้นเหรียญกลมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และเหรียญยันตะกร้อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นภายหลังและได้รับการปลุกเสก จากหลวงพ่ออั้น ศิษย์เอกของท่าน ร่วมกับพระอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมในยุคนั้นอีกหลายรูป นอกจากเหรียญยอดนิยมเหล่านี้แล้ว ยังมีวัตถุมงคลประเภทอื่น ที่ได้รับความนิยมสูงเช่นกัน คือ ซึ่งแม้จะสร้างและปลุกเสกโดยหลวงพ่ออั้น แต่ก็มีประสบการณ์สูงเป็นที่ยอมรับ และสำหรับผู้ที่มีศรัทธา แต่มีงบประมาณจำกัด ยังมีเหรียญรุ่นหลังๆ เช่น รุ่นชาตรี และรุ่นอนุสาวรีย์ พศ สองห้าศูนย์ห้า ที่ราคาเช่ายังไม่สูงมากนัก แต่พุทธคุณก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน การละสังขารและตำนานยังคงอยู่ หลวงพ่อกันธรรมโชติได้มรณภาพลงอย่างสงบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในวันที่ท่านละสังขารได้เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ขึ้น คือฝูงอีกานับร้อย นับพันตัวได้มารวมตัวกันทั่วทั้งวัด และส่งเสียงร้องดังระงมไปหมด แต่เมื่อหลวงพ่อสิ้นลมหายใจลง ฝูงกาเหล่านั้นกลับเงียบเสียงลง พร้อมกันเป็นปลิดทิ้งก่อนจะโผบินจากไป และในวันฌาปนกิจ สรีระสังขารของท่าน ฝูงกาฝูงเดิมก็ได้กลับมาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย พวกมันบินวนรอบเชิงตะกอนสามรอบ ประหนึ่งเป็นการแสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย จากนั้นก็ได้บินจากไป และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้พบเห็นฝูงอีกา ที่วัดพระญาติการามอีกเลย แม้หลวงพ่อกันจะละสังขารไปแล้ว แต่มรดกและบารมีธรรมของท่านยังคงสืบทอดมาถึงปัจจุบันผ่านการพัฒนาวัดพระญาติการาม โดยหลวงพ่อเฉลิมผู้เป็นทายาทธรรม ซึ่งได้สร้างวิหารและมณฑปอันสวยงามเพื่อประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่อ ให้สาธุชนได้กราบไหว้บูชาสืบไป คุณธรรมและบารมีเหนือกาลเวลา เรื่องราวชีวิตและอภินิหารของหลวงพ่อกันธรรมโชติไม่ได้เป็นเพียงตำนานแห่งความขลัง แต่ยังคงเป็นเครื่องสะท้อนถึงคุณธรรมอันสูงส่ง ที่ทำให้ท่านเป็นที่เคารพศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ ประสบการณ์ที่ทำให้ท่านเป็นพี่ใหญ่ผู้เกรียงไกรในวัยหนุ่ม ได้ถูกแปรเปลี่ยนผ่านการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น กลายเป็นพลังบารมีแห่งการปกป้องคุ้มครองอันยิ่งใหญ่ที่ประจุอยู่ในวัตถุมงคลของท่าน ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้วัตถุมงคลของท่าน เลื่องลือในด้านคงกระพันชาตรีเป็นที่สุด คุณลักษณะเด่นของท่านที่ปรากฏผ่านเรื่องราวต่างๆ คือความมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ ไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ แม้แต่กับสัตว์เดรัจฉาน ความมีสัจจะและความเด็ดเดี่ยว ทั้งในชีวิตฆราวาสและสมณเพศ พลังจิตที่แก่กล้า อันเกิดจากการปฏิบัติธรรม กรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ คุณธรรมเหล่านี้คือแก่นแท้ที่อยู่เบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง เป็นแบบอย่างอันล้ำค่าให้แก่พุทธศาสนิกชน และเยาวชนรุ่นหลังได้น้อมนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างคุณงามความดีให้คงอยู่เหนือกาลเวลาสืบไป